สวัสดีครับ ชาว Seven Knights วันนี้ผมก็จะมาตีบอสเทพแห่งการทำลายให้ดูนะครับผม โดยวิธีการตีของผมเนี่ย ห้องแรกเนี่ยปาสคานจะใช้สองฉีดนะครับ จะจบใน ยี่สิบสี่ turn ก็ไปดูกันที่อุปกรณ์สวมใส่กันนะ ปาสคานของผมก็เซต ตีบอสนะครับผม ก็จะเน้นความเสียหายคีไปเลยนะ เพราะว่า ซี หก แล้ว ก็ออฟประมาณนี้ครับ แล้วก็แหวนเป็นแหวนตีบอสนะ แล้วก็ออฟรองแหวนเป็นปริมาณความเสียหายอีก สองเปอร์เซ็นต์ แน่นๆนะครับผม แล้วก็ลีน่าครับ เซตฮิลปกติ เอาแหวนหาย สักครู่ครับ แหวนหายไปไหน โอเค ก็ฮิลปกติเลยครับ เอามาฮิล แล้วก็ เซตตีบอสนะครับ เอปาด้าเนี่ยเป็นเซต ตีบอสวัวปกติของผมเลยนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ส่วน พิจิตก็ เป็นแบบนี้ครับ เป็นเซตอัตราบล็อกร้อยครับผม แล้วก็อัพ skill ประมาณนี้ แล้วก็คิริเอลครับ เอามายืน buff ปริมาณความเสียหายเวทเฉยๆครับ ของก็เป็นยำ speed เลย ผมไม่ได้ใช้ skill คิริเอลเลยนะ ใน rotation ของผม เอามายืน buff เฉยๆ แล้วก็ ยอนจีครับผม ยอนจีออฟลองเป็น เอช พี กับพลังโจมตีนะ ในตอนแรกเนี่ยยอนจีของผมเนี่ยจะมีแค่แถวเดียวนะ คือ เอช พี เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วปรากฏว่าปาคาเนี่ยสองฉีดไม่พอนะครับ เซตเนี้ย stat เนี้ย สองฉีดยังไม่พอ ผมเลยต้องไป เพิ่ม ความสนิทกับยอนจีมาแล้วก็สุ่มแถวที่สองนะครับ เป็นพลังโจมตี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้มา ถึงจะพอสองฉีดนะ ต้องบอกเลยว่า ถ้าเป็นบ้านกลางๆเนี่ย อาจจะทำยากหน่อย เงื่อนไขเยอะ คือปาร์คคาวคุณต้อง ซี หก แล้วหนึ่ง แล้วก็ เอสปาด้าเนี่ย ปกติตรงนี้จะเป็น โรของมิโฮนะ แต่ว่าเหตุผลที่ใช้เอสปาด้าเนี่ย เหมือนกันกับมิโฮครับ คือท่านี้ครับ ทำให้เวทเบาบางนะ ซึ่งท่านี้ทำให้เวทเบาบางห้า turn แต่ของมิโฮเนี่ย มันจะทำให้เวทเบาบางแค่สาม turn พอมันสาม turn เนี่ย เวลาเราใช้เนี่ย ดูที่ผม set skill นะ ก็จะเป็นวิจิตล่างก่อน แล้วก็มี แล้วก็จะเป็นเอสปาด้าท่าล่าง แล้วก็ heal นะครับ หลังจากบอสเปลี่ยน เอช พี แล้วผมก็จะ buff ลีน่า พอมาถึงตรงเนี้ยเอสปาด้ามันจะเหลือสี่ turn แล้วก็ buff ลีน่าจะเหลือสาม turn พอปาร์คคานฉีดสองทีเสร็จเนี่ย มันก็จะพอดีก่อนที่ buff ของเอสปาด้ากับลีน่าจะหมด ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเวลาใช้มีโฮนะครับ buff ของมีโฮเนี่ยมันอยู่แค่สาม turn พอปาร์คคานฉีดแรกแล้วเนี่ย buff ของมีโฮจะหายไปแต่ buff ของลีน่าจะอยู่ ทำให้ damage ตกลง แต่พอใช้เอสปาด้ามาฉีด buff เวทเบาบางแทนมีโฮแล้วเนี่ยทำให้ buff มันอยู่ครบ แล้วก็ยิงจบได้ในสองฉีดนะครับ ส่วนเซอินผมก็ เป็นเซตตีบอสครับ แค่ ซี สี่ อาจจะห้องสองอาจจะทำได้ไม่เยอะ อันนี้ก็จะเน้นห้องแรกเป็นหลักนะ ว่า ยิงยังไงให้ได้สองฉีด ห้องสองก็อลิสเซต heal เต็มที่ครับผม เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็ลาเชล ก็เซตตีบอสเหมือนกันครับ พี่พายก็เซตตีบอสครับ แล้วก็ ถ้าอัพอันนี้ด้วยก็จะดีมากครับ กายภาพเบาบางเพิ่มอีก แล้วก็ลูดี้ครับ เอามายืน เอามายืน buff พลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าบอสมันตีแรงมาก แล้วก็จะมีจังหวะที่ได้ใช้ท่ายกโล่ลูดี้ขึ้นมารอบหนึ่งนะ แต่ว่าหลักๆที่ผมเอามาใช้ก็เอามา buff พลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตำแหน่งของลูดี้เนี่ยจะใช้อีวานแทนก็ได้ แต่แนะนำให้มีติดไว้เพราะว่าห้องสองเนี่ยมันแรงมาก คือพอห้องแรกเราจบเร็วเนี่ย ห้องสองเราจะต้องสู้กับบอสนานนะ ทำให้เรายืนแทบไม่อยู่เลย ผมเลยต้องจำเป็นต้องใส่ลูดี้ ตอนแรกผมก็ลองแบบลูดี้เนี่ย ลองเป็นเอลิเซียอะไรอย่างเงี้ยลดพลังป้องกันมันก็ยืนไม่อยู่นะ damage damage มันแรงกว่า แต่ว่าพอยืนไม่จบอะ damage โดยรวมแล้วมันก็เบากว่าอยู่ดีนะครับ สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นวินดี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีลินหรือวินดี้ก็ได้ แต่ว่าวินดี้ของผมสี่ดาว อีลินผมก็แค่สี่ดาว ตรงนี้ วินดี้ก็จะดีกว่า แต่ถ้าตัวไหนดาวเยอะกว่าก็ ลองไปใช้ดูครับ ก็วิธีการเล่นเป็นไงเดี๋ยวผม เฮ้ย ลองเล่นให้ดูเลยนะ ไม่ต้องไม่ต้องซ้อม เล่นให้ดูไปเลย ความยากของวิวนี้ก็ต้องทำปาคานให้ฉีด สี่แสนสองโดยประมาณนะ สี่แสนสองจะชัวร์ ผมจำไม่ได้แล้วผมยิงเท่าไหร่ น่าจะสี่แสนหนึ่งปลายๆหรือเปล่า โอเค ถ้าล่างเอปาด้าเวทเบาบางไปครับ ห้า turn พอบอสเปลี่ยน เอช พี เสร็จแล้วก็ฮิวเลยครับ แล้วเราก็ buff ลีน่า แล้วก็ยิงปาร์ค่าสองฉีดครับ นี่ buff ก็เนี่ย debuff เหลือสาม turn แล้ว กับสอง turn แต่ว่ามันจะยิงทันแน่นอนครับ ทันสองฉีด อ่า ตอนที่ผมยอนจีของผมที่ยังไม่ได้ออฟลองเป็น Attack สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะยิง สี่แสนหนึ่ง ไม่ผ่านนะ เพราะฉะนั้นผมว่าต้อง สี่แสนสอง ขึ้นไปนะถึงจะทำสองฉีดได้ สำหรับ อ่า ทีมของผม นี่ ห้องแรกก็ไวจีเลยแล้วก็จะไปยากตรงห้องสองเนี่ยแหละที่เราจะยืนกันไม่อยู่ ก็เปิดมาด้วย ราเชลบนครับลดเกาะเพิ่ม damage กายภาพไป แล้วก็ในส่วนของเซอินเนี่ยถ้าใครดาวแค่สองเนี่ย ผมแนะนำให้ไปใช้คายก็ได้นะเพราะว่าคายก็ มี damage ที่ใช้ได้ ใช้ได้ยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าใช้ได้เฉยถ้าเซอินแค่ดาวสองนะแล้วคายดาวดาวสี่ดาวห้าดาวหกอ่ะ ใช้ได้อยู่ครับ ตรงนี้ก็จะมาเล่นท่าล่างราเชลนะ ก็ฟันไปอีกรอบอ่ะ พอฟันเสร็จก็จะฮิวอลิสล่างนะครับผม พอฮิวอลิสล่างเสร็จก็ผมจะยกโล่จังหวะนี้นะเพราะว่าบอสก็ถ้ามันจะวนกลับมาแล้ว ถ้าเราไม่ยกโล่เนี่ยเซอินของเราจะ ม่องตรงนี้เลยนะฮะ เราจบห้องแรกเร็วเราเล่นชิวๆได้ครับยกโล่ทำนู่นทำนี่ไปก่อน รอ skill ซีนวนมาครับ ก็แปะ buff ไปก่อนนะครับแล้วค่อยให้ซีนตีทีเดียว เอ๊ พอตรงนี้ซีอินจะล้มแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราอลิสฮิลขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็ใช้ท่าพายสองท่าไปเลยครับ ก็เป็นอันจบห้องสองนะครับผม ล้านห้าแล้วครับผม จริงเอาที่สะดวกเลยนะตามจริงลาเชลข้างล่างก็ได้นะ ได้ทั้งลด damage แล้วก็เพิ่มไฟเหมือนกัน จริงถ้า ซี หก อ่ะ ลาเชลอาจจะคุ้มกว่าก็ได้ ประมาณนี้ครับ ล้านห้า ก็ ถ้าใครทำได้ก็ บอกผมด้วยนะครับว่าวิธีนี้ได้ผล สำหรับวันนี้ก็ไปกันก่อน เจอกัน จุติรอบหน้าครับผม สวัสดีครับ